ก็ฟิล์มอยากมาลองไงว่าเกิดบ้านในแพลอยน้ำเนี่ยบ้านแพลอยน้ำเนี่ยมันจะสามารถอยู่ในน้ำได้ไหมฟิล์มก็ลองก่อน
ต้องเขาได้ต้องทดลองก่อนเฮ้ยฟิล์ม
ใช่เดี๋ยวมันล่มคว่ำขึ้นมา
โฟกัสเข้าไปนั่งด้วยได้ไหมเนี่ย
เอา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 
เธอไปเธอไปเธอไป
เอาเติบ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 อ่ะ
อ้า อืม อืมนี่พี่ฟิล์มทำเสร็จหรือยังเนี่ยบอกจะออกไปแป๊บเดียวนี่ก็นานแล้วนะงั้นเราออกไปดูหน่อยดีกว่า
อืม โอ้ยเสร็จแล้วทุกคนเฮ้ยนี่ดูนี่สิครับทุกคนวันนี้นะผมเนี่ยมาทำแพลอยน้ำกันนะโฟกัสยังไม่เห็นนะทุกคนอยากรู้จริงๆถ้าเกิดโฟกัสเห็นเนี่ยโฟกัสจะตื่นเต้นไหม แต่ตอนนี้ยังดูขาดอะไรอยู่นะนี่ทุกคนผมเอาของตกแต่งมานั่นก็คือลูกโป่งนี่ผมทำมาเยอะนะแต่ไม่รู้ว่า จะเอาติดไว้ตรงนี้หรือว่าวันนี้ข้างใน หรือว่าเอาไว้ลอยน้ำดีอะทุกคน เฮ้ยทำไงดีเนี่ยพี่เดี๋ยวเอาไปลอยน้ำสักส่วนหนึ่งแล้วก็มาตกแต่งสักส่วนหนึ่งแล้วกันนะงั้นเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ข้างในก่อนหนึ่งอันโอเคก็ข้างๆอีกสักหนึ่งอันแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาแพลอยน้ำเอ้ยบ้านแพลอยน้ำของเราเนี่ยไปลอยน้ำเลยดีกว่าทุกคนแต่ผมไม่ขึ้นไปด้วยนะทุกคน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนะเอาลูกโป่งลอยน้ำสักนิดนึงลงน้ำไปลงน้ำไป เอา อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เออไปพร้อมยังเริ่มเลยโอ้ยทุกคนบ้านลอยน้ำของเราลอยน้ำแล้วโอ้ยจะตกไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าตกนะอย่าตกนะโอ้ยโอ้
โหพี่ฟิล์มทำอะไรเนี่ย
อ้าวโฟกัสมาแล้วเหรอ
โอ้พี่ฟิล์มเสร็จแล้วทำไมไม่เห็นไปตามโฟกัสเลยเนี่ยให้โฟกัสนั่งรออยู่ตั้งนาน
โอ้ เอา ก็ฟิล์มอยากมาลองไงว่าเกิดบ้านในแพลอยน้ำเนี่ยบ้านแพลอยน้ำเนี่ยมันจะสามารถอยู่ในน้ำได้ไหมพี่ก็ลองก่อน
ต้องเขาได้ต้องทดลองก่อนเฮ้ยฟิล์ม
ใช่เดี๋ยวมันล่มคว่ำขึ้นมา
โฟกัสเข้าไปนั่งด้วยได้ไหมเนี่ย
เอามาดีมาดีถ้าเกิดขึ้นมาได้อะ
ฝากจานไปกัน
โอ้ที่จานบินอะไรเนี่ยฮะ
เออจานบินมากันเลย
ลูกกระต่ายด้วย
ไป
โอ้ยขึ้นดีๆเด้อขึ้นดีๆเด้อ เอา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 
เธอไปเธอไปเธอไป
เอาเติบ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 เอา
อ้า
โอ้ย
โอ้ยนั่งได้
เป็นไงโฟกัสอย่างชิวเลย
สบายมากเลยพี่ฟิล์ม
อย่างดีอะ
เฮ้ยโฟกัสว่าเราหาอะไรกันดีกว่า
ได้เลยเล่นอะไรอะ
อะไรเลยนี่จานบิน
โอ้ยโยนไป
ไปเร็วไปเร็ว
ไกลอยู่นะ อ๋อ
ไปเร็ว
เออเร็วไหม โอ้โหแล้วเราไปไหนเนี่ย
บ้านโยกบ้านโยก
นี่มีหน้าต่างด้วยแล้วบ้านเราได้เห็นนะนี่ตรงนี้
เออแบบมีมุ้งมาเผื่อนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่โอ้ โห
รับเลยอุ้ย
โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
เออไม่เป็นไร
เออพี่ฟิล์ม
ว่า
จะว่าไปอ่ะโฟกัสเริ่มหิวแล้วอ่ะ
อืมมิวก็หิวเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
อืม
อืมแต่วันเนี้ยเราอยู่บ้านสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
เสื้อเราก็สีฟ้าจานบินก็สีฟ้า
เออ
ลูกโป่งก็สีฟ้า
ใช่
สระว่ายน้ำก็สีฟ้า
อันนี้ก็จริง
แล้วว่าแต่เรามีของกินที่เป็นสีฟ้าไหมเวม
โอ้โหฟิล์มว่าแล้วเนี่ยว่าโฟกัสเนี่ยต้องถามฟิล์มแบบนี้นะฟิล์มเนี่ยก็เลยเตรียมของกินที่เป็นสีฟ้าไว้แล้ว
จริงเหรอตรงไหนอ่ะ
เออ นี่ไงลอยมาแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้
โหพี่ฟิล์มมีแต่ของกินสีฟ้าน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
ไง ใช่โฟกัสฟิล์มเตรียมเอาไว้หมดเรียบร้อยนะ
เฮ้ยฟิล์มโฟกัสขอกินเลยไหมเริ่มหิวแล้วเนี่ย
เป็นไง เริ่มได้เลยครับเริ่มกินได้เลยครับ
กินอะไรดีอ่ะงั้นกินอันนี้แล้วกัน
อ่า
นี
โอ้ยอยากกินอะไรที่มันแบบธรรมดาธรรมดาหน่อย
่ โอ้ยไปอีกแล้วโอ้
อันนี้แล้วกันนี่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 อันนี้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 มาแกะเลยนะ
นี่
โอ้ย
แกะเลยนี่อือ
แกะมาเป็นสีขาวนะนี่เราก็เป็นสีฟ้าขาวเหมือนกันวันนี้กินเลยแล้วกัน
ไอ้เดี๋ยวอะไรอ่ะ
อืม
อืม อร่อย
เห็นไหม
อืม
นี่กินกันทั้งหมดเลยนะโฟกัส
อืมไม่หมดไม่ไม่หมดไม่ขึ้นมา
เอาไหวนะ โอ้โหงั้นใช้กินก่อนแล้วกัน
มีอะไรพี่ฟิล์มโหดูสิมีขนมให้เรากินเต็มเลยอะลูกอมก็ม
อืม ใชี่
เยลลี่ก็มี
ถูกต้อง
อืมมีเต็มเลยฟิล์มงั้นเราค่อยๆกินเนาะ
ฮะ ใช่มีช็อกโกแลตมีพวกขนมอะไรนี่มีลูกอมอะไรนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
อืมแล้วลูกอม
อืม
เฮ้ยช็อกโกแลต
จีเรียวนะจีเรียวก็มี
ว้าว กินกระดาษแล้ว
อืมกินกระดาษ นี่เป็นไงอร่อยกับขนมพอหรือยัง
อืมไม่ไง อร่อยไม่เป็นเพราะว่าแต่มีน้ำไหมเนี่ย
โอ้ยมีสิโฟกัส
น้ำในเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ฟิล์มเนี่ยมีน้ำดื่มจริงๆแต่ที่สำคัญนะน้ำนั้นก็ยังเป็นสีฟ้าด้วย
น้ำดื่มเหรอ สีฟ้าด้วยเหรอพี่เบม
ใช่
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะอยากอยากกินอ่ะอยากอยากเห็นอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอก่อนนะเดี๋ยวจะมีคนเอาน้ำมาให้เรา
มีคนมาเสิร์ฟด้วยเหรอโอ้โหนี่อืม
ใช่
มาแล
โอ้ย
้
นั่นไงน้ำมาแล้ว
วขอบคุณค่ะพี่พี่มา
นี่ทุกคนนี่คือชานมไข่มุกสีฟ้า
ว้าวไหนกินไหม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยอืมไหนกินไข่มุกหน่อยไข่มุกอยู่ไหน
อืม อืมอืมอืม
อืม
ควันดำเลย อืมอุ้ยสดชื่นเลยอ่ะเฮ้ยแต่บอกไว้ก่อนนะโฟกัสยังไม่หมดนะ
ฮะ
ยังมีไอติมอีก
ไอติม
และแน่นอนว่าไอติมต้องเป็นสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าเดี๋ยวรอไอติมก่อนนะทุกคน
มีด้วยเหรอไหนเบม
เออมีมี อืม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่มีใช่ไหมเนี่ยไม่มีงั้นเดี๋ยวจะเอาน้ำวางก่อนแล้วกินไอติมก่อนค่อยกลับมากินน้ำ
นี่ ใช่เลยโฟกัส
อุ้ยมาแล้วไอติมสีฟ้า
โอ้ทุกคน
นี่น่ากินมาก
นี่ไงแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเราด้วยเราด้วยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ไม่ใช่ อ่ะเร็ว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 พอฟิล์มอยากกินไอติมไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
โอ้ย
นี่เลย นี่
มา
พร้อมยัง
อะไร
อืมหวานกำลังดี
เฮ้ย
อืม
อืม
อืมอร่อยมากเลยทุกคนดูดิ อืม อืม โอ
โอ้ยและเมนูสุดท้ายก็คือน้ำแข็งใสใช่ไหมฟิล์ม
้ย ใช่แล้วโฟกัสเริ่มทำเลยดีกว่านะ
มานี้เป็นน้ำสีฟ้าใช่ไหมฟิล์มเทให้หน่อยสิ
ใช่อ่าได้ได้ได้นี่บูฮาวายนะทุกคนอ้าว
โอ้โห
เดี๋ยวกันแกะกัน
เออระวังนะระวังนะ
อืม อ่ะ
อืมมาแล้วเทไงเนี่ย
เทเลย
อืมกลิ่นหอมอะ
หอมใช่ไหม โอ้ยน้ำแข็งใสเรากันเป็นสีฟ้าแล้ว
ว้า
นี่อร่อยมากเลยอ่ะอืม อืมอร่อยเออนี่โฟกัส
อืม
ฟิล์มว่านะครั้งหน้าเนี่ยเรามาตัวรอดกันแบบสีอื่นไหม
อืม
ครั้งนี้สีฟ้าแล้วครั้งหน้าสีอะไรดีอะทุกคนทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
นั่นสิ ใครนะคะที่อยากพวกเรานะคะสองคนเนี่ยมาเอาตัวรอดสีอะไรอย่าลืมบอกพวกเราเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับผมเดี๋ยวเตรียมเจอกันสีหน้าเลยแต่วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันแล้วทุกคนไปโฟกัสไปเร็วโว้
น้ำแข็งไฟ จะกิน
ลงไป
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน